สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC หนุ่มอุบลครับผม มื้อนี้หนุ่มอุบลก็มีโอกาสนะครับได้มาเก็บนี่ครับบล็อกโคลี่ครับผมแหนงบล็อกโคลี่หน่อยนะครับ แหนงบล็อกโคลี่หน่อยนี่ครับ แนวใส่หนุ่มอุบลก็นี่ครับถุงหมกใหญ่เลยครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผมจะเป็นแหนงแบบนี้ครับ แหนงอ่อนๆแบบนี้พอดีค่ำเลยครับผม พอดีค่ำเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้หลายอีหลีครับพี่น้องนึกว่าเป็นเพิ่นปันถิ่มนะครับบ่ได้มาเบิ่งเป็นเดือนเลยครับผม ตั้งแต่ลงคลิปก่อนๆไปที่เพิ่น เก็บนะครับนี่มีแต่หัวงามๆครับพี่น้องหมานอีกแล้วครับมื้อนี้หาอยู่หากินครับผม ครับนี่เอาใส่ก็ได้ หัวใหญ่ๆก็หลายอยู่ครับ แต่ว่า หนุ่มอุบลก็บ่เน้นนะครับหัวใหญ่มื้อนี้จะเน้นหัวหน่อยๆครับ นี่ครับ จะเน้นหัวแบบนี้ครับ เน้นเอาหัวหน่อยๆแบบนี้เลยครับพี่น้อง เอาใบมันติดไปน้ำครับไปพัดแท่นั้นคะน้าก็ได้ครับนี่ครับพี่น้องกะยังงามๆอยู่เลยนะครับนี่ ครับงามๆอยู่เลยครับ นี่ก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับทางด้านนี่ครับมีครับนี่โอ้พี่น้องงามๆเลยครับ แนวใดประหยัดใดกับประหยัดนะครับเนี่ย เดี๋ยวหนุ่มอุบลก็จะเก็บเอาให้มันเบิดละครับม้วนแหนงหน่อยๆเนี่ย นี่ครับพี่น้อง โอ้หลายได้ครับนี่หัวบรอกโคลีงามๆครับ งามๆเลยครับพี่ ปาดพี่ครับพี่น้อง นี่ก็แมนครับนี่ปาดพูด ซุ่มนี่ที่เพิ่นบ่เก็บเอานะครับมันแตกขึ้นมาใหม่ครับผม นี่ครับ ทางด้านน่าจะดอกเบิดแล้วครับเหลืองเบิดแล้ว คุณครับดอกเหลืองเบิดแล้ว สามแหนงครับพี่น้อง สามแหนงงามๆเลยครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับผม อุ้ยคักพี่น้อง งามๆเลยครับผม กำลังแหนงหน่อยๆพอดีครับนี่โอ้นี่ครับแนวมักเลยครับนี่ แหนงใหญ่ก็มีนะครับปะปนกันไปครับ นี่ครับโอ้หลายหัวอยู่ครับพี่น้อง ครับหาอยู่หากินนะครับ ซื้อวัตถุบาทถูกสตางค์กับเงินบ่ยั่งครับผม แนวใดประหยัดใดก็ประหยัดนะครับ ตัวนี้คือเพิ่นโละทิมแล้วครับ จักหน่อยเพิ่นก็มาปั่นทิมแล้ว เฮาก็มาเก็บไปกินได้นะครับหัวแหนงหน่อยๆแบบนี้ครับ นี่ครับ โอ้ งามๆ งามเลยครับพี่น้อง ครับ แจ๋วๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย พวกที่หัวใหญ่ๆ เพิ่นก็เก็บไปเบิดแล้วนะครับ ก็เหลือตั้งแต่พวกที่เป็นแขนงหน่อยๆ นะครับ แขนงหน่อยๆ แบบนี้ครับ พอดีแซ่บครับผม พอดีคำแนวนี้ครับ พอดีคำหนึ่งครับผมนี่ กำลังพอดีกินครับพี่น้อง นี่ก็เป็นแขนงคือกันนะครับนี่ เป็นแขนงคือกันครับ นี่ก็สามารถเอาไปกินได้คือกันครับพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาครับ เอาแต่แบบนี้ครับ แจมๆ แนวนี้เอาอยู่ครับ แบบนี้ จะแซ่บดีครับ หวานดีครับนี่ หน่อยๆแบบนี้ครับ ใบนี่ก็สามารถสิเอาไปผัดแทนคะน้าได้ครับ นี่ครับ จังสีนี่กำลังแตกใหม่ๆเลยครับพี่น้องนี่ เป็นดอกอ่อนๆครับ กินจะแซ่บดีนะครับผม นี่ครับ ดอกหนึ่งงามๆครับ งามๆเลยครับ โอ้ หัวนี่บักใหญ่เลยครับพี่น้อง หัวนี่ ปาด เพิ่นบ่เอาเลยนี่ครับ นี่พุ้นนะ อุ้ย ใหญ่อีหลีครับพุ้นนะ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง ใหญ่ส่ำใดครับนี่ พุ้นนะ ปาด คนละไซส์เลยครับกับม่วนนี่ คนละไซส์เลยครับ <laughs> ปาด หัวนี่ประมาณ 2 กิโลนะครับนี่ แต่ว่าก็บ่เอาดอกครับ สิเอาหัวหน่อยๆนี่ครับผม ครับ หัวหน่อยๆแบบนี้ โอ้ หม่องเดียวครับพี่น้อง หม่องเดียว หม่องนี้นี่ยังคักเลยครับพุ้นนะ ป๊าด มีตั้งแต่แหนงนะครับนี่ นี่ครับพี่น้อง มีตั้งแต่แหนงอ่อนๆ มีแต่ต้นแบบมันล่ำเกิดใหม่ครับนี่ อุ้ย คัก หม่องเดียวนี่คุ้มเลยนะครับนี่ นี่ครับ <laughs> ป๊าดโธ่ พี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ เอเล่ครับผม เอเล่เลย เอเล่เลยครับ นี่ หม่องนี้ก็มี พุ้นนะ อุ้ย โปดครับ โปด โปดเลยครับบาดนี้ นี่ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ของฟรีคือเก่าแหละครับ วิธีการประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดค่าการซื้อกับข้าวกับน้ำครับ หัวใหญ่ๆเนี่ยนี่หนุ่มอุบลก็บ่เอานะครับ ถ้าเอามันก็จะได้หลายอยู่ครับนี่ ก็บ่เอานะครับ เดี๋ยวสิทดลองซิมเบิ่ง กินดิบก็ได้นะครับ กรอบครับพี่น้อง กรอบ ครับกันในคลิปนี้หนุ่มอุบลลูกอีสานกะสิขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมบ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายหยังนะครับ ถ้าลุ้นนำกันครับ คลิปหน้าหนุ่มอุบลจะไปถ่ายหยังครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้หนุ่มอุบลกะสิขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ ก็สวัสดีครับ